มิสแกรนด์มหาสารคาม ชุด มโหรี กลองยาววาปีปทุม กลองยาววาปีปทุม ในวิถีวัฒนธรรมของชาวอำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม เป็นการละเล่นกลองยาวมาตั้งแต่สมัยโบราณ ออนซอนกลองยาวชาววาปี ของดีพื้นบ้านที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งชาววาปีปทุมทุกคนมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ตัวชุดอิงมาจากชุดรำกลองยาวพื้นบ้าน นำมาผสมผสานแฟชั่นในยุคปัจจุบันให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น ใช้ผ้าพื้นเมืองของชาวมหาสารคามในการตัดเย็บ ประดับด้วยเพชร คริสตัล เพิ่มความระยิบระยับวิบวับแวววาว เพื่อดึงดูดความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ออกแบบโดย นายสถาพร เฉียบแหลม ตัดเย็บโดย สตาร์บังบูติก